สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับ nee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับ ก่อนอื่นมาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพี่แก้วด้วยนะ โอเคครับผม ตอนนี้นะคะผมกิจกรรม Free Fire นะคะ ก็ถ้าอย่างน้องๆเข้าเกมมาตอนนี้ก็จะเห็นแล้วนะคะผมมันมี top up เนาะทุกคนมันเป็นสกินมีดบินครับผมมันเป็นน้องเกิบสีดำครับผม ไอ้แค่ดูพี่ก็หาแล้วทุกคน เพียงเติมเพชรนะคะผม 299 เพชรก็รับไปเลยครับผม แค่ท่าปลากูก็หาแล้วนะ กิจกรรมนี้นะคะมีวันที่ 25 กรกฎาคมถึง 27 กรกฎาคมนะคะ มีเวลาทั้งหมด 2 วันนะครับผม ฉะนั้นไม่อยากพลาดเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าครับ โอเคมาพี่แก้วทำการเติมมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้กดรับ เดี๋ยวเราไปกดรับพร้อมๆกันเลยดีกว่า ให้เนาะสวมใส่เลยครับผม ซึ่งเอาจริงๆมีดบินเนี่ยพี่แก้วเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับทุกคนแต่ว่าพอเป็นอีแตะสีดำอะครับ มันเหมือนแบบมันมีอะไรจูงใจอะไรสักอย่างอะครับผมมันเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดด้วยนะ <laughs> อันตรายยังไงวะเอาอีแตะตบหัวกันเงี้ยเหรออันนี้คือการถือนะครับผมอีแตะตบหัวก็มาว่ะก็มาเลยครับแตะบินนะครับผมเอ้ยมาเดี๋ยวพี่แก้วรับเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่แก้วจะขอ ไปลองวิ่งเล่นดูนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลองกันดูไปลองกันดูกระดูกระดูกระดูมาดิ อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะคนดูใครที่ยังไม่เติมนะคะก็พี่แก้วคิดว่าเติมไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะผมเพราะว่ายังไงแล้วเราก็ต้องใช้เพชรอยู่ดีฉะนั้นเราก็เติมรอไว้เลยต่อให้ยังไม่มีของสุ่มนะคะผมก็เติมไว้ละกันเนาะเราอย่าปล่อยให้น้องแตะเรานะคะผมเสียหายไปนะคะผม อ่ะเดี๋ยวพี่แก้วลอง มันต้องถือไหม เอ้ยมันไปเลือกข้างในได้เปล่ามันไปเลือกข้างในได้เปล่า อ๋อมันไปเลือกข้างในไปเลือกข้างในไปเดี๋ยวไปเลือกที่ตู้โอเคมาเดี๋ยวพี่แก้วจะไปลองวิ่งในโซนดูนะคะผมอยากจะลองขว้างปลาเหลือเกินนะคะผมเดี๋ยวจะลองขว้างปลานะ ไอ้ยะ ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่แก้วด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปเลือกสรรก่อนไม่แน่ใจว่ารองเท้าบินอยู่จังหวะใดของบนโลกนี้นะคะผม ไอ้ยะ น่าจะอยู่ตรงปืนนะ เดี๋ยวขอเลือกแป๊บนะ ตรงแถวกระทะปะ ไม่ใช่ มันอยู่ไหนแวะ ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยอะมีดบินอะ เอ้ยไม่ใช่ว่ะถ้างั้นต้องโหมดอื่นแล้วไปดูตรงพวกเสื้อเกราะ ดูอันนี้สิ เฮ้ยมันไม่มีมีดบินให้ใช้เหรอ ทุกคน เฮ้ย ใช่เหรอ มันต้องมีปะ อย่าบอกนะว่าเราต้องไปใช้กันที่โหมด ทั่วไปอะ แน่ๆเลยอะหรือพี่แก้วหาไม่เจอทุกคน หรือพี่แก้วหาไม่เจอ นี่คือลงแหละ44เลยว่าสั้น เอ้ย มันถ้ามีดบินต้องไปอะไรทั่วไปเหรอ ทั่วไปใช่ไหม นี่ไปทั่วไปเลยนะเนี่ย คนเดียวด้วย โอ้โหแล้วคนเดียวแล้วจะเจอคนเมื่อไหร่วันนี้ อย่าลืมนะคะผมใครยังไม่จัดก็จัดนะ แต่ว่าพี่แก้วว่าจะไปลองเล่นให้ดูนะ อยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ เฮ้ยปกติโซนฟรีสไตล์น่าจะมีนะทำไมไม่มีวะหรือพี่แก้วหาไม่เจอวะ ก็งงนิดนึงอะค่ะพ่อโหล อ่ะเดี๋ยวเรารอห้องสักครู่ครับ โอเควะพี่แก้วเจอมีดบินแล้วทุกคน ไหนวะไปไหนแล้ววะ อ่ะขอเก็บแป๊บนะคะผม นี่ถือแล้วมีดบินนะครับผมโอ้โหคือรองเท้าเราจะเอารองเท้านะภารกิจของพี่แก้วในวันนี้คือจะเอารองเท้าอีแตะดำนะผมไปฟาดชาวบ้านนะผมไปเดี๋ยวเราไปตามหาคนกันดีกว่าครับผมเหมือนจะเห็นคนแวบๆแถวนี้นะทุกคน ไอ้อยากจะเอารองเท้าฟาดเธอจังเลยมาแล้วมีคนมาบินฟาดเลยรองเท้าเอาดิอวดเฮ้ยเอาว่ะเข้าด้วยว่ะ <laughs> ขอยิงก่อนละกันเฮ้ยมีอีกตัว เฮ้ยเรียบร้อยมีดบินตูมีดบินตูไม่ได้ช่วยเลยนะ โอ้โหยว่าจะทดสอบมีดบินซะหน่อยเหอะแบบนี้นะคะผมเหมาะกับการเล่นในโหมดของ ซอมบี้นะเอาจริง พี่แก้วคิดโหมดอะไรออกแล้วทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเกิดเล่นจริงๆเนี่ยมันจะมีแค่น้องที่ เล่น มันจะจำกัดยากวะมันมีไหมทุกคนแบบว่าสร้างห้องแบบเป็นโหมดแบบแค่อีแตะแค่มีดบินอะพี่อยากให้เอาอีแตะมาฟาดกันนะครับน้อนๆ ไม่แน่นะคะผมโหมดนี้อาจจะเกิดขึ้นมาก็ได้นะคะผมเกิดขึ้นมาใน stream ของ nee kaew ayng ก็ได้นะครับผมใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะคะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แก้วด้วยนะครับผม จังหวะนี้มันต้องแตะบินมาแล้วครับอีเกิบอะครับอีเกิบรู้จักอีเกิบบ่อีเกิบนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวพี่แก้วขอตัวไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใน stream นะจ๊ะบ๊ายบายครับ บุยบุย
On a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.